ธรรมะติดชีวิต พุทธโอวาทสำหรับทุกวัน ตอนที่สอง สร้างความสัมพันธ์เมื่อเราต้องอยู่ร่วมกับคนที่มีความเห็นต่าง สาธุชนผู้มีศรัทธาทุกท่าน ในตอนที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ถึงวิธีการจัดการกับความเครียดในยุคที่วุ่นวาย ด้วยการเจริญสติและสมาธิ ในชีวิตของเราไม่เพียงแต่ต้องเผชิญกับความเครียดภายใน แต่ยังต้องอยู่ร่วมกับผู้คนที่มีพื้นฐาน ความคิดเห็น และทัศนคติที่แตกต่างกัน ความขัดแย้ง และความไม่เข้าใจจึงเป็นดุจเงาตามตัวที่ทำให้ความสัมพันธ์ต่างๆต้องสั่นคลอน พระพุทธศาสนามิได้สอนให้เราหลีกหนีจากผู้คน แต่ได้มอบพุทธโอวาทที่เป็นดุจกุญแจสัมพันธ์ในการสร้างความสัมพันธ์อันดี และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุข แม้จะมีความเห็นที่แตกต่างกันก็ตาม ในตอนที่สองของซีรีส์ ธรรมะติดชีวิต พุทธโอวาทสำหรับทุกวัน เราจะมาเจาะลึกถึงหลักธรรมที่จะช่วยให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้คนในครอบครัวที่ทำงานและในสังคมได้อย่างมีปัญญาและเมตตา หนึ่ง สาเหตุของความขัดแย้ง เข้าใจเราและเขา ก่อนที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เราต้องเข้าใจถึงสาเหตุของความขัดแย้งเสียก่อน ต้นเหตุของความขัดแย้งส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากความชั่วร้าย แต่เกิดจากความไม่เข้าใจ และความยึดมั่นในทิฏฐิของตนเอง เมื่อเรายึดมั่นว่าความคิดเห็นของเราถูกต้องเพียงอย่างเดียว และปฏิเสธที่จะทำความเข้าใจในมุมมองของอีกฝ่าย กำแพงแห่งอคติก็จะถูกสร้างขึ้น ทำให้การสื่อสารต้องหยุดชะงักลง หลักธรรมที่ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้คือ ปฏิจจสมุปบาท ที่สอนว่าทุกสรรพสิ่งล้วนมีเหตุปัจจัย เมื่อเราเข้าใจว่าความคิด ความเชื่อ และการกระทำของแต่ละคนล้วนมีที่มา เราก็จะสามารถมองเห็นอีกฝ่ายด้วยความเข้าใจและลดอคติลงได้ เมื่อเราเข้าใจว่าความขัดแย้งไม่ได้เกิดจากเขาเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากเราที่ยึดมั่นในความคิดของตัวเองมากเกินไป เราก็จะสามารถเปิดใจรับฟังและหาทางแก้ไขปัญหาได้อย่างสันติ สอง หลักธรรมสร้างสัมพันธ์ ชุดที่หนึ่ง การให้และแบ่งปัน สังคหวัตถุสี่ เมื่อเราเปิดใจได้แล้ว ขั้นต่อไปคือการใช้หลักธรรมในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืน ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงสอนไว้ในสังคหวัตถุสี่ ซึ่งเป็นหลักธรรมในการยึดเหนี่ยวจิตใจคนเข้าหากัน ธรรมข้อที่หนึ่ง ทาน การให้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การให้วัตถุสิ่งของ แต่ยังรวมถึงการให้ความรู้ การให้ความช่วยเหลือ การให้กำลังใจ หรือการให้อภัย การให้จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้ผู้คนรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน ธรรมข้อที่สอง ปิยวาจา คือวาจาอันเป็นที่รัก คือการพูดจาไพเราะ มีน้ำเสียงที่อ่อนโยน สุภาพ และพูดแต่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ วาจาที่ให้เกียรติและจริงใจ จะช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างบรรยากาศที่ดีในการอยู่ร่วมกัน ธรรมข้อที่สาม อัตถจริยา คือการประพฤติตนเป็นประโยชน์ คือการลงมือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน การดูแลคนในครอบครัว หรือการทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวม การกระทำที่เป็นประโยชน์จะช่วยสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ และทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ธรรมข้อที่สี่ สมานัตตา คือความมีตนสม่ำเสมอ คือวางตนให้เหมาะสม ไม่ถือตัว ไม่ว่าเราจะอยู่กับใคร หรืออยู่ในสถานะใด เราก็ยังคงเป็นคนดี มีศีลธรรม และเสมอต้นเสมอปลาย การวางตนอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ความสัมพันธ์มีความมั่นคงและยั่งยืน การใช้หลักธรรมสังคหวัตถุสี่ในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้คนได้อย่างสงบสุข และมีความสุข
สาม หลักธรรมสร้างสัมพันธ์ชุดที่สอง ความเมตตาและขันติ พรหมวิหารสี่และขันติบารมี เมื่อเราต้องเผชิญกับความขัดแย้งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หลักธรรมที่จะช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคือ พรหมวิหารสี่และขันติบารมี หลักธรรมที่หนึ่ง พรหมวิหารสี่ คือการฝึกฝนจิตให้มีธรรมะอันเป็นเครื่องอยู่ของพรหม ซึ่งประกอบด้วย เมตตา ความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข กรุณา ความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตา ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี และอุเบกขา คือการวางเฉยเมื่อปัญหาไม่อาจแก้ไขได้ เมื่อเราเผชิญกับความขัดแย้ง การใช้เมตตาในการมองอีกฝ่ายด้วยความปรารถนาดี และใช้กรุณาในการช่วยเหลือให้เขาพ้นจากปัญหา จะช่วยให้เราสามารถลดความโกรธ และหาทางแก้ไขปัญหาได้อย่างสันติ หลักธรรมที่สอง ขันติบารมี คือความอดทน ที่เป็นคุณธรรมสำคัญในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ความอดทนต่อคำพูดที่ไม่พอใจ อดทนต่อพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และอดทนต่อความแตกต่างทางความคิด จะช่วยให้เราสามารถควบคุมอารมณ์ และไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ การใช้หลักธรรมเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยั่งยืนได้ แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ฉากปิด แสงแห่งธรรม สร้างสังคมที่สงบสุข ในที่สุด เราก็ได้เห็นแล้วว่า ความขัดแย้งในยุคปัจจุบัน สามารถจัดการได้ด้วยพุทโธวาโอวาทอันทรงคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นการใช้สังคหวัตถุสี่เพื่อสร้างความสัมพันธ์ การใช้พรหมวิหารสี่เพื่อแสดงความเมตตา และการใช้ขันติบารมี เพื่ออดทนต่อความแตกต่าง การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ไม่ได้เกิดจากความเหมือนกัน แต่เกิดจากความเข้าใจ การยอมรับ และการใช้ธรรมะเป็นเครื่องนำทาง ในตอนสุดท้ายของซีรีส์ ธรรมะติดชีวิต พุทโธวาโอวาทสำหรับทุกวัน เราจะมาเจาะลึกถึงหลักธรรมที่จะช่วยให้เราค้นพบความสุขที่แท้จริงจากภายใน เมื่อเราหลงทางในโลกแห่งวัตถุ โปรดติดตามชมกันนะครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดลมหายใจแห่งพุทธกาลนี้ ด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง และแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ให้กับคนที่คุณรักครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความสงบ และเจริญในธรรมโดยทั่วกัน